ขึ้นสมองไหม วาซาบิ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะไปข้างนอกกันค่ะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ Friday เราก็จะมีกิจกรรมไปทำข้างนอกกัน แล้วก็จะไปซื้อของด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้เนี่ยเราต้องหาอาหารเช้ากินก่อน วันนี้เราก็จะพาไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็กินข้าวเบาๆกับช่องของ Sinderella SG นะคะ วันนี้เราไปดูกัน ตอนนี้เราต้องไปหาเบรคฟาสต์กินกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะออกไปจากบ้านนะคะ เราก็จะต้องกินอาหารเช้าก่อน นั่นก็คือเบรคฟาสต์ของเรานะคะ วันนี้เราจะกินเบรคฟาสต์นะคะ ก็คือเป็น Great Grain นะคะ นั่นก็คือคอนเฟลกนั่นเองค่ะ ใส่คอนเฟลกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาคอนเฟลกอันนี้ กินกับนมนะคะ ราดนมลงไปเลยนะคะ นั่นก็คืออาหารเช้าที่เราจะไปกินก่อนที่เราจะออกจากบ้านนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะออกจากบ้านนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมสิ่งสำคัญเลยก่อนที่จะออกจากบ้าน เราต้องใส่มาสก์นะคะ เพื่อที่จะป้องกันจากโรคโควิดนะคะ สวยเสร็จแล้วออกจากบ้านกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้างนี้มีชื่อว่า Waterway Point นะคะ อยู่แถวบ้านเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าห้างก็ต้องใช้สแกนนะคะ เราจะใช้โทเก้นเพื่อที่จะสแกนเข้าไปนะคะ ตอนนี้มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะแวะกินเบาๆก่อนที่เราจะไปเดินเล่นกันนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าคุริยะนะคะ เป็น Japanese Market ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมากินกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือตะเกียบนั่นเอง เขามีช้อนมาให้ด้วยนะ เผื่อว่าซูชิมันคำใหญ่ แล้วเราก็สามารถที่จะตัก เราจะมาชิมกันอย่างแรกนะคะ จะเป็นตัวนี้ ไข่ ก่อนที่เราจะมาชิมเราก็จะต้องผสมวาซาบิ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นไข่หวานเนาะ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ข้างในเหมือนว่า เขาจะมีชีสนะ คิดว่านะ ชิมอีกที อันนี้จะเป็น ขิง เวลาเรากินซูชิเนี่ย เราต้องมีขิงด้วยนะทุกครั้ง มันจะตัดความเลี่ยน แล้วก็อันนี้นะคะ ซูชิที่มีแตงกวาอยู่ข้างใน จิ้ม ขิง วาซาบิก็จะเผ็ดเหมือนเผ็ดจี๊ดขึ้นสมอง ต่อไปตัวนี้นะคะ อันนี้ชอบมากๆ จะเป็นหอยนะคะ น่ากิน ขึ้นสมองไหม วาซาบิ ถัดมาจะเป็นทูน่า ทูน่า จิ้มวาซาบิ คำใหญ่มากต้องค่อยๆเคี้ยว อีกอันนึงนะคะจะเป็นกุ้ง เห็นกุ้งไหม เอาหางออกนิดนึง แล้วมันก็หลุดมาหมดเลย ดู
เราก็จะใส่ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้ม จิ้มเสร็จใส่ปาก ถึง ละมุนมาก อร่อย เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปกินให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะพา ไปเดินรอบๆนะคะ 1 วันกับตัวเราเนี่ย ว่าเราทำอะไรบ้าง วันนี้ไปกินก่อนค่ะ
ตอนนี้เราก็จะพามาเดินดูรอบๆร้านนะคะ ว่าร้านนี้ เขามีอะไรขายบ้างนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นพวกซูชินะคะ ซาซิมิ ที่หั่นแล้วกับยังไม่ได้หั่นนะคะ แล้วแต่ใครที่ชอบแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาไหลปูอัดนะคะ ปลาซาบะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของซูชิหน้าต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นเซตมีเป็นพวกสลัดนะคะ แล้วก็ข้าวเบนโตะนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกมากิ ใครชอบแบบไหนก็เลือกดูกันนะคะว่ารับประทานแบบไหนอย่างที่ใจชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูชิเป็นคำๆนะคะ เลือกได้เลยว่าเราอยากจะกินรสชาติไหนนะคะ โซนตรงนี้จะเป็นโซนพวกมาม่าพวกเส้นนะคะ พวกบะหมี่ แล้วก็จะมีซุปด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของพวกขนมนะคะ เด็กๆชอบแน่นอนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของขนมปังนะคะ แล้วก็ขนมเค้กนมสดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกเยลลี่นะคะ แล้วก็น้ำดื่มต่างๆ มาการองก็มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของอูด้งนะคะ ที่สามารถที่จะซื้อกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปทำกินเองได้นะคะ กุ้งทอดก็มี แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นปลาซาบะนะคะ ที่ร้านนี้เขาก็จะมีจำหน่ายพวกซูชิซาซิมินะคะ ที่สามารถที่จะเป็น platter ที่ซื้อกลับบ้านได้เป็นชุด ซื้อไปทานกับครอบครัวหรือว่าจะนั่งกินที่ร้านก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงมากด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไอศกรีมนะคะ ราคา 2 เหรียญ 3 เหรียญ จะมีรสช็อกโกแลตวานิลานะคะรสนมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเวเฟอร์นะคะ แล้วก็จะมีรสใหม่ด้วยค่ะเป็นรสสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารบนโต๊ะก็คือเกลี้ยงไปหมดเลยค่ะ ข้าวเหนียวลงท้องไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว ช้อปปิ้งอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมไปกดให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อิชิบันเบนโตะนะคะก็จะเป็นร้านในเครือของร้านนี้นะคะซึ่งเป็นร้านที่อยู่ข้างๆกันนั่นเองค่ะ ก็คือเขาจะมีราเมนขายด้วยนะคะ เราสามารถที่จะเลือกกินเป็นเบนโตะเซตหรือว่าจะกินราเมนก็ได้นะคะหรือว่าจะกินพวกซูชิซาซิมิก็มีทั้งหมดเลยค่ะ